สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ ก่อนจะรับชมคลิป ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า วันนี้ พามาเปิดคลิปหลังฝนตกนะคะ ดูบรรยากาศ หลังฝนตกนะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ นะฝนไปฝั่งโน้น พามาชมค่ะ บรรยากาศสวยนะ แบบสวยมาก เป็น ชุ่มชื้น เสียงฟ้ายังร้องอยู่เลยนะฝั่งกันโน้น ฝนไปทางโน้นนะคะ จะประมาณนี้เลย บ้านนอกดาวเปิดไฟแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วยังไม่ได้ไปอัปเดตให้ดูเลย นะ ฝนไปทางโน้นมืดตึ๊บเลย มาเนี่ย ดูฝนตก ที่ไหนฝนตกมั่ง คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ยายเพ็ญจะได้รู้ว่า ฝนตกที่ไหนบ้าง ฟ้าสดใสเลย ไปทางโน้นมืดตึ๊บ นั่นไง ท้องฟ้า เดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปดูบ้านหลังสวย น้ำขังเต็มเลย เดินไปเดินมาเดี๋ยวลื่น จะไปดูบ้านดูบ้านกับเขาหน่อย ดูบ้านสวยกับเขาหน่อย บรรยากาศสวยมากค่ะ โอ้ย โอ้น้ำเต็มเลยตรงนี้ น้ำเต็มเลยตรงเนี้ย ไปนู่นเลยไปดูบ้านสวยเขาค่ะ
ไปดูเลยค่ะ เอามาทางนี้จ้า
ไปดูบ้านสวยค่ะ
มาทางนี้เข้ามาข้างในนี้
ดูฝั่งนี้ก่อน บรรยากาศ ถ่ายแต่ข้างหน้าไม่เคยถ่ายฝั่งนี้ให้ดูเลย อันนี้โรงรถเหรอ ทางนี้โรงรถเหรอ
น่าจะเป็นโรงรถเหมือนกัน
น่าจะเป็นโรงรถ
ทางนู้น
ใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง ไม่เริ่มแรกคิดว่าเขาทำหลังคาไปถึงนู่น ดูดูดูก็นึกว่าเขาจะทำไปถึงนู่นนะ ดึกแล้วก็ไม่ยอมหยุดเนาะ อยากกลับบ้านแล้วเหรอ
ไปไปไม่ต้องเข้ามาแล้ว
เข้าไปเลย
พี่รีบปิดสิเดี๋ยวมันเข้า
เข้าไปเลยบ้านสวย
เข้ามาทายข้างใน เอาพี่จะเข้าก็เข้าสิอย่าลีลา
มาเร็ว
อ่ะ
หมามันจะเข้า
หมาไม่ต้องเข้าเลยนะ อย่านะจำเสียงนะ จำเสียงเอา ไม่ใช่มาแยบนะโอ้โอ้ โอ้เนาะ
พี่เดือนปิดสิหมายย
ไปเดี๋ยวไอ้ย่นไป
เออเนาะถ้าไม่มีตรงนี้มันก็โอ้โอ้เนาะ
คุณไปโยมมงไงแน่
เออ
โต๊ะนี่แหละ
เออโอ้ยสวยว่ะ
นี่มาทายข้างในนี่ก็
สวยแล้วสวยแล้ว อ๋อโซฟาประมาณนี้อ๋อมันก็ไม่แคบนึกว่าเป็นโซฟาใหญ่
อืมพอดีนั่งเลย
เออ
ไปข้างใน
เออ อ๋อนี่ห้อง ที่นอนของยายป่ะนี่
ของเขาลงของอีเมเขา
เอาไหนบอกว่าเขานอนฝั่งโน้น
อืมกิมยั่วเลยพลังหมกแค่ไหน
ฮะ
พลังยั่วแค่ไหน
อันนี้มันหัวนอนแม่นะ
อืม ยี่กี่ก็เด็กซื้อเยอะตัวเด็กๆกันหน้ากบาลแล้วเต้าก็เด็กแทนกี่ไง
นี่แบบนี่แบบไดเวีย
เออก็นั่นเลยผัวเขา
เออมันก็มันก็ไม่แก่นี่
อืมก็อายุสี่สิบสี่สิบนี่แหละ
เออไอแม่ก็ไม่อ้วนเหมือนแต่ก่อนนะเนี่ย
เออผอมเห็นไหมเออ
เออ ตอนที่มันอยู่พัทยามันนอนกินนอนกินมั้ง
เออมันอ้วนเกิน
มันไม่ได้โอ๊ยกระโดดเยอะ
พัดลม
มันมันไม่ได้นั่นเนาะ
อืม
มันไม่แต่ว่ามันนอนกินนอนกินมันไม่ได้ใช้สมองเรียนไง
อืม
อันนี้มันใช้สมองเรียนมันก็เลย
มีแต่ซีซาเลยจังหวัดเลย
เออ ผัวมันหล่อดี
ถ่ายไป
ไอ้เม ไอ้เมไอ้เมหุ่นเนี่ยสวย
อืม
เนี่ยหุ่นนี่สวยมาก
ไอ้หนูเมียจัดจาน
เออ
จะไปล้างจาน
เออดูห้องนอนเขาดูไฟเขา เออ ตู้เสื้อผ้าเหรอ โอ้มันก็ไม่แคบหรอกมันก็นั่นแหละ ตอนยังไม่เสร็จก็ดูไปเหมือนแคบเนาะ ห้องน้ำ ไฟเขาไฟก็สวยเหมือนกัน ติดกระจก โอ้ที่อาบน้ำ ตู้กระจก ที่ทำน้ำอุ่นเหรอยายเดือน หนาวหนาวอาบน้ำอุ่นเอาเนาะ เออสวยดีอ่ะ
ข่อยมีข้าวเหนียวอยู่ข่อยสิให้กินข้าวเหนียวข่อยขาย
มันก็ใส่ไฟแบบนี้เอง
อืม
เนาะ
เลยไปได้ไปสั่ง
อืม
ข่อยมีข้าวเหนียวอยู่เหลือแต่สี่หาห่อ
ไอ้นี่ไม่ใช่อะไรเราคิด
เรียนโบกแล้วก็บ้านคนโบกแต่บ้านมันอันนี้เป็นมีกับข้าว ไปแล้วพอจะไปออนชาเลย
ไก่ไก่ใหม่เด้อ
โอ้ย แต่บ้านปรังเขาก็ไม่นุ่งหรอกเนาะยายเนาะ เด็กลึกบ้านลึกกระโบเป็นบ้านเต็มไหมเนาะ มันก็เออมัน
อืม
โต๊ะประมาณนี้มันก็เลยไม่แคบไง
อืม
เดยมทาตะกินหนึ่งยอแบบ หนาหนาทมทมนะ
อืมอืม
สวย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 
เมื่อใดสีนั่นน่ะ เมื่อใดใส่กระจกใส่ม่าน อืม
อ่า มันก็กว้าง
ใช่มันเอารถเก็บนี่เหรอ
ยาย ยายเดือนให้เขาทำครัวออกไปข้างนอกเลย
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะไอ้โต๊ะนั่งมาสองชุดได้ที่บ้านน่ะ ใส่มานั่งตรงนี้ตรงนู้นด้วยบ้างข้างหน้าเนี่ยจริงๆมาสองชุดอ่ะ
วันนี้อัปเดตบ้านนอกดาวให้ดูเด้อสวยมากเลย
โต๊ะเขาอ่ะขึ้นมา มีอยู่สองชุดอยู่ เนี่ยเอาเฉพาะตู้เย็นมาก็แคบแล้วเนี่ย
ไหนตู้เย็นใส่ตรงไหนอีก
ตู้เย็นยังไม่เอามาบอกพระยังให้พระนั่นก่อน
นั่นแหละใส่ตรงไหนอีก
ยังไม่รู้ตู้เย็นไปตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ตู้เย็นใหญ่ไหม
ใหญ่
เข้าได้ไหมนี่
ได้อยู่ แซงโจร
โจรแค่แน่เหยตู้เย็น
อืม พวก
โจรแค่แน่แบบโจรบานเนาะ ว่าแต่ความสูงตัวนี้เฉย
อืม
ความสูงแค่นี้เกี่เป็นเด็กโจรแค่ตะบาน
ตู้เย็นปุ๊บปะเน่นี่ปะเน่เนี่ยจากนี่มาเนี่ยตู้เย็น ทมทมยังแก้นี่ตู้เย็น
ដាក់ត្រោទេ
เด้งกี่ตึกดักเตรบ้านนี่
นะ
มีมันเจริญปักเหรอ
เออ
เตรบ้า
นี่เตรเหยนี่นี่นี่
เออเตรบัตรเวียนโจร
เออ
อืม เนาะ ใส่ดักเตรไว้กันตะมือ
เตร อะตรกตู้นู่นกี่นู่
อืมแล้วตู้
ไอ้ตรงนั้นก็เป็นตู้ของเขาอยู่แต่
อืมอันนี้ตู้
โอ้สว่างหลงใหญ่
อืม
เอาบ่เทินแจ้แจ้ตะบันเด้งทำเห็ดนู่
อันนี้ทายบัตรให้ไป
ถ่ายเฮ้ย
ทายไปหมดเลยเลย
ถ่ายหมดแล้วนั่น
อันนี้ดักกันจับไหมอันนี้
ตู้กระจก
อืมไอ้ใส่ไหม
ที่อาบน้ำอุ่นเขา
อืม
ร้านหนูตรงอย่างนี้แหละ
อืม
เขาทำอย่างนี้แหละ
อืมเขาเขาเขาไปยังได้เคลียร์ถึงเขาไปยังสีซาว
กินตู้อาบน้ำอุ่น ฮะ เออ
เขาไปยัง
ใช่ไหมอยู่บ้านไทยเมื่อคันกุโมยอยู่จะได้ได้ทำที่อาบ เอ้ยกี่คนเข้าไปอาบกี่คนไปอาบอีเกียวอีเกียวบอก พอพอไปทำน้ำอุ่นอื่นไฟ ยายโจรตัวแง่ โยมโจรตัวแง่
เอออืม
แล้วไฟมันก็กินไฟ
อืม
เออ ไปมามันไม่ให้อาบหนูไม่เข้าสักทีหนูอาบแม่มันจะพ่อแม่หนูให้ต้มน้ำอาบเนาะ
อืม อืม
อืม
ยังพูดอะไรตึกกอกหน่อย
อืม อย่างนี้แหละบ้านของไข่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
โอ้ยพวกเขาพวกผู้ดี
อืม
พวกเราไม่ผู้ดี
โอ้เพลงเราของกีตาร์อู้ตกใจต้องเพลงฟัง
อีนะ
กีตาร์แสดงนะ
อะ
เพลง
อีนะ
เนี่ยคลิกแปดนิ้วเนี่ยพวกเขาแบบพงเอาอย่างอะไรเออ
เออก็ดูอย่างปรับเฮ้ย โมห้อยนี่
เต๊สามสี่ทุ่มจะมาหรือเปล่า
เออ
นั่นแห
แต่เคยกินสลีกับโรงชุดนอนระวังมาคำกี่เด้อ
ตีมันคำตี
ตัวเบาใจเต้าละอเลย นี่ให้แต่ละอจะนี่
ไป
แต่
มายายจะไปไปฝนจะมาแล้วแล้วไป
เอาเสียงไก่คือบ่เปิดไฟหลังบ้านให้
เออไป ฝนจะมาแล้วดูมืดตึ๊บเลย
ฝนไปนู่นแหละ
เออ
ฝนไปนู่นมาจากเรา
หนึ่ง
ก็ไปจากเรา
ต้อม เปิดไฟหลังบ้านทางนี้ให้แน่
ไปรีบมาเร็วๆไป
นี่อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แฟตเลยขี้เกียจ
ไป
โอ้จะตกมาอีกแล้ว
มาแล้วเนี่ยมืดตึ๊บเลย ลงมาแล้วลงมา
โอ้โหบรรยากาศ ยามค่ำๆสวยมากเลย